สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมครับ วันนี้ผมมาตามผมไปทุบไอ้นั่นมาแล้ว แล้วได้เกิดปรากฏการณ์ เม็ดแร่เมดิโอตกนะครับ แล้วแม่งก็ขุดไม่ได้อีก ไอ้ห่าเอ้ย ยังไม่ได้ตีบอสเลยอ่ะ ดีนะ ผมมีระเบิดอยู่ ไดนาไมต์ครับ โอ้โห แล้วมึงไปติดกับปราสาทซะด้วย เมดิโอเหรอ อุ๊ย อย่าเพิ่ง อย่าลงไปเก็บครับ เราต้องลงไปเก็บอย่างช้าๆ อุ๊ย ไม่ช้าแล้ว ไม่ช้าแล้ว เราต้องรีบเก็บแล้ว รีบเก็บ แค่ไปไวที่สุด โอ้โหย damage นี่ไม่ใช่เบาๆเลยครับ อุ๊ย ตาย ตาย โอ้โห เห็นไหมครับ double jump ผมไม่อยู่แล้ว ไปให้คุณรุ่นพี่ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว ไปว่า โอ้โห ลืมไปต้อง ไปเจอ biome crimson อีก เกลียดมากเลยครับ biome crimson แม่งเอ้ย คลิปหน้าเราจะทำการตบบอสสมองกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำชุดเมดิโอนะครับ เมดิโอกับปืนเมดิโอ โอเคครับ รอแป๊บหนึ่ง เฮ้ย ลอยขึ้นไป ลอยขึ้นไป เออ ลอยไป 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 โอเค ไป โอเค จะถึงแล้ว ลืม โถ ดีใจไปได้ โอเค เดี๋ยวผมจะได้ทำการ เดี๋ยวผมจะไป ฟาร์มสลามนะครับ เอาเจลมาตีแม่งรอบหนึ่ง ตีแม่งจนกว่าจะได้ชุดนินจาครบอะครับ เอ้า ตกเด็ก เฮ้ย คลิปที่แล้วก็ขออภัยด้วยครับ ในลมแม่งดังเกิน เฮ้ย เฮ้ย หน้าจอ มันเป็นอะไร เอ้า แบตชาร์จไม่เข้า แป๊บนึงครับ เดี๋ยวแป๊บนึง สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมในรายการนี้ครับ บอกเลยว่าตอนนี้ก๊อบบินบุกครับ ก๊อบบินบุก แม่งเอ้ยป่วยอ้าว มันจบแล้ว มันจบไปแล้ว มันจบแล้วโหดูครับ แล้วเขาทำลายบ้านผม เปรี้ยวเหรอเปรี้ยวเหรอ จบแล้ว เกลียดเชือกจุง ทำการวางประตูแป๊บ นี่ครับสิ่งที่ผมได้มาปึกปึกอันนี้ได้มาจากการตกปลานะครับ อ้าวโอ้โหแหลกนี่ เฮ้ยเฮ้ย ผมจะได้ทำกับ NPC หลายๆตัวนะครับ ไหนบ้าน มันเหลือสองห้องที่ใช้ไม่ได้อ่ะ ห้องมันเล็กไปหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ครับ ขึ้นแป๊บ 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 เฮ้ยฮุก โอ้โหดูครูเขาทำตัว นี่ครับผมได้ทำการสร้างตรงนี้เลยนี่เอาตรงนี้มาทำ โอเค คอน ทุบไป3ทีครับ เนาะ โอเคนี่จะเป็นอย่างนี้ แล้วคุณก็ต่อแพลตฟอร์มไปอีก แล้วคุณก็ทำเลย นี่ครับตอนนี้ผมยังไม่ไปตบบอสสมองเลยอ่ะโหโห เฮ้ยวิดีโออ่ะบอกเลยอ่ะ มันได้มันนิดเดียวเอง เนี่ยหัวใจผมได้มา3ดวงปึ๊กปึ๊ก ปึ๊กโอเคมีเลือดอยู่260แล้ว แล้วทำการสร้างบ้านให้มันกัน นะ ปึ๊บ เอาติดต้นไม้อีกลืม นี่ครับอันนี้มัน ใช้เป็นอาวุธก็ได้นะครับเนี่ย แรงด้วยขุดตัดไม้ก็ได้อีก ถ้าใครรู้นะครับว่า ไอ้ อะไรวะ ไอ้อะไร obsidian fish อะไรอะ obsidian swordfish อะถ้าใครรู้วิธีการหาก็บอกผมทีนะครับ ใต้คอมเมนต์เลยใต้คอมเมนต์ โอเคทำการทำประตูก่อนตึกตึก 0 5 เอา 6 2 3 4 5 6 ไป ทำการทำประตูแบบ นี่ครับผมจะทำให้ทำแปลกใหม่มั่งโดยการใช้ นี่ครับมาตรงนี้ไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย นี่ครับ ปากเก้าอี้ ประตู สองบาน แล้วก็นี่ โอเคครับแล้วเราขึ้นไป หูถ้าใช้ดีครับ ถ้าคุณแบบขี้เกียจเลื่อนหน้าจอคุณก็หยิบหูขึ้นมา หูกึบ แล้วคุณก็หูไปเงี้ยโอเคเห็นไหมครับมันจะง่าย แต่ผมไม่เอาเขาขี้เกียจเอามันขึ้นมา1 2 3
โรงเรียนที่เจ้าเรียน
1 2
โรงเรียนค่าเทอมแพง
3 อุยา ตกอีก เฮ้ยฮุก
นาย
ฮุกขึ้นไปได้อยู่ได้อยู่
ว่าเขา
ได้อยู่ ต้องได้ดิมันต้องได้มันต้องได้
นายขึ้นรถได้
เอามาเอามามามา
แล้วหนูขึ้นที่ห้าง
มามา มา
ตังค์ใส่ค่าเทอม
แต่ผมอยากได้ซอสฟิตอยู่ตอนเนี้ยบอกเลย แต่แม่งหาไม่เจอครับ ช่างแม่ง
ถามว่าเขาบอกยาย
ปึก
ยาย
ไม่ได้แดกกูหรอก วางเพชรไอ้นี่ก่อน
ไม่ให้
พื้นปึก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 
ให้ดู
โอเคเดี๋ยว part หน้าจะทำการตบบอสสมองกันนะครับ
ตีไม่ได้ว่าอะไรหรอกแต่ว่าเขา ไม่ให้เตรียมเด็กไว้ไม่ให้รักพ่อไม่ให้รักแม่ค่าเทอมพ่อมาจ่ายไงมันเลย
อื
ตลอดอะไรเงี้ยได้นายก็เลยนายไปทำงานไม่ส่งมันสงสาร
นะครับเดี๋ยวจะทำการสร้างหลังคามันด้วย
ตีไม่หลอดด่าไม่อะไรเงี้ยมันไม่เคยพูด
ดีหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ
พอ โทรหาลีเสร็จมันร้องไห้เลยบอกว่าแม่ดีใจ
แล้วต้องทำการไปตีบอสสักหนึ่งตัวแล้วแหละ
เนมเข้าไปแม่เลย บอกว่ามันบอกพ่อมัน
บอสสมองผมไม่รู้ว่าจะชนะหรือแพ้
เรียน โทรไปหาเนม เนมก็ใส่หลอดไปชุดเลย ทะเลาะกันมันก็
โอเคครับเอาบล็อกมาทำเป็นหลังคาแม่งดีกว่า
รักใครก็ไม่มีใครรักตอบเขาบอก
ปัก
เขาพูดเล่นประมาณบอกว่าเนมไม่ว่าแม่เลยบอกว่า
ปักปัก ปักปักโอเคอย่างนี้กัน
บอก ว่าไอ้เรื่องค่าเทอมค่าเรียนอะไรเนี่ยถึงเวลาเขามาจ่ายให้ไม่ต้องห่วงลูกอะไรเงี้ย เขาพูดเล่นกับไอ้นายว่าเองรักพ่อเองมากก็จะให้พ่อเองเลี้ยงอะไรประมาณนี้
อ้าว ลืม
เนมเรื่องไหนเนมพูดเล่นพูดอะไร
โอ้ยโอ้ย
บอกว่ายายหลอดก็วุ่นวายอะไรเงี้ยหลายครั้งนะ พ่อมาอะไรเงี้ย ก็เลยว่าเนี่ยถ้าโรงเรียนเปิดเทอมไปส่ง
ปึก ปึก
ก็จะต้องไปเองไปคุยกับเขาแล้วไปกับไหวไหมไหวก็ว่า ไหวก็คิดแต่เพราะว่ามันบอกลำบากไม่ไหว บอกว่าเดี๋ยวไปต้องไปคุยกับเขาว่า หลานอยู่ได้ตีได้มันดื้อตีได้ดุได้ตลอดนะ กลัวแบบว่าเดี๋ยวเกิดมาอยู่เขากลั่นแกล้งมันยายหลอดยายหลอดกับยายลีไม่มีปัญหา แล้วถ้าเกิดจะเอากลับตอนนี้มันยิงตายช็อกตาย
นี่
วันโทรไปร้องไห้ถามว่าหลานรักเขาป่ะ บอกมันอยู่บ้านก็เหมือนกันนะมันก็ทำกับฉันเหมือนกันนั่นแหละ มันถามมันก็รักพ่อรักแม่มันเท่านั้นน่ะเลี้ยงเขาตามมันไม่รักเลย เลี้ยงคิดมากว่าหลานไม่รักเขาเลยอะไรประมาณนี้
เอ้ยโอ้โหเกินเกินเกิน โอ้ย โอ้ย โอ้ย
แล้ว แม่ลีบอกว่าเครียดมากเลยเขาไม่
ตลอดเลย
บอก วันเขาหอยเมาอ่ะร้องไห้กอดกันอยู่
ปึก
บอกว่าตึกสองตึกไปให้เนมไปหน่อยมีคนดูแล ของเขาสามแปลงก็จะขายแบ่งกันยี่หลอดแล้วต่างคนต่างอยู่
ใช้ไม่ได้เลยว่า ปักไฟแป๊บ ทำต่อ ปึก
เหมือนว่าแบบคิดว่าลูกเขาแบบคิดมากอะไรเงี้ยเขาก็แบบกลัว ตีได้ว่าได้อะไรเงี้ย
โอ้ยทำไมมัน
ก็เขาแกล้งของเด็กแค่นั้น
ก็เลยสู้กอบบินนี่กระจอกมาก
ไหวก็พี่สาวเนมมันโทรไปหาเนมบอกว่าเนม
กอบบินกระจอก
มันเป็นอะไรไงเอาลูกให้แม่เขาเลี้ยงแม่เขา
กับแหม่โคตรโคตรง่ายครับตีกอบบิน
โทรเนมบอกหนูว่าได้คิดมากหนูเครียดมาก
นี่เสร็จแล้ว
ไม่รู้ไม่หายใจออก
ทำการวางไอ้นี่ปุ๊บ
ว่าแม่รุนแรงมากเลยบอกวันนี้ก็โทรมาขอโทษเขาด้วย
วาง ผิดอันอีก
หนูไม่ได้ตั้งใจว่าเขาอะไรก็
ดาว
โทรมาฝากถึงเที่ยงแล้วต้อง
ดาวเมื่อกี้ดาวตกใช่ไหม
ดีบ้านเจยีรีโทรไป
ใช่ไหมใช่ ใช่ ดาวมันตกใช่ไหม ผิดอ่ะ วาง วาง
บอกพ่อว่าเดี๋ยวตี 5ขึ้นมา
เก้าอี้
ไม่เป็นไรแต่ไม่สบายเยอะ
วาง นี่เสร็จแล้วนี่ไงดาวตก
ตื่นมา7 โมงยังไม่มาเลยพ่อบอกว่าอ้าวนี่บอกไปตกตี 5
เรสตา เอามันแลกบ้านเฉยเลยเอาแล้วบ้านนี้ของใครอ่ะ
ส่งน้องไม่ไหวก็
อ๋อไม่มีเก้าอี้ฮะ
ไหนไปช่วย
เก้าอี้หาย ถึงว่าบ้านไม่มีคน
เราไม่ว่าอะไรหรอก
เก้าอี้ เก้าอี้
บอกว่าน้องจะพาไปหาหมอวันนี้ให้มันดีขึ้น
เอา ไปแล้วงับงับ
ไม่ไหวหรอกถ้าน้องกลับไปไม่หาหมอ